เชฟฝรั่งเศสนี่ต้องมีหนูและตาทุยอยู่บนหมวกด้วยไหมคะ
เชฟฝรั่งเศสจะต้องมีใจก่อน จริงใจต่อลูกค้า ให้ความเคารพกับสิ่งที่เราทำแล้วก็รายละเอียดทุกอย่างจะต้องตรงตามขั้นตอนให้มากที่สุดมากกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟเคอร์ K-Pastry นะคะ
ขอหนึ่งประโยคให้กับร้าน K-Pastry หน่อยค่ะ
พรีเมียมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัววัตถุดิบ อุปกรณ์ เทคนิค แม้กระทั่งตัวเชฟเอง แล้วก็ทีมของเราเองก็คือพรีเมียมมาจากฝรั่งเศสทุกอย่างเลยค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นเชฟเชฟทำอะไรมาก่อนคะ
เรียนจบนิติศาสตร์ค่ะ ทำงานสายกฎหมายมาค่ะ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นเชฟได้คะ
เพราะว่าการทำอาหารแล้วก็ทำขนมเนี่ยเป็นความฝันของเคอตั้งแต่เด็ก ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำตามความฝันให้ได้
แล้วทำไมถึงต้องเป็นเชฟขนมฝรั่งเศสคะ
ตอนที่ไปเรียนที่ฝรั่งเศสอะค่ะก็เรียนทั้งอาหารฝรั่งเศส แล้วก็ขนมอบฝรั่งเศส แต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขตอนที่เราได้ทำขนมมากกว่า จุดเด่นของขนมอบฝรั่งเศสก็คือความละเอียด ความแม่นยำ เทคนิค และก็สมาธิค่ะ ซึ่งเป็นความสามารถเฉพาะตัวซึ่งทุกคนต้องฝึกฝนค่ะ
ทำไมถึงมาเปิดร้าน K-Pastry คะ
ตอนเรียนจบมานะคะก็ได้มีโอกาสบินมาแข่งขันรายการที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย และหลังจากนั้นก็ได้รองอันดับหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าเราอยากอยู่ที่บ้าน อยากอยู่ที่ประเทศไทย ก็เลยตัดสินใจทำ K-Pastry ที่เป็นทั้งโรงเรียนสอนทำขนม และก็เป็นทั้งร้านอบขนมฝรั่งเศสแบบต้นฉบับค่ะ
มีเมนูไหนที่ทำยากที่สุดคะ
เมนู cannelé นะคะ เพราะว่า cannelé บอร์โดเนี่ยเป็น signature ของร้านเราเลย เพราะว่าเราใช้เวลาทำมากถึง 36 ชั่วโมง แล้วมากกว่านั้นก็คือเราอบด้วยทองแดง copper ที่เรานำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ รสชาติเป็นที่เลื่องลือของคนที่ได้รับประทานมากๆว่าลูกค้าจะชอบบอกว่านี่คือ cannelé ที่ติ๊กถูกได้เลย ถูกต้องเหมือนทานที่ฝรั่งเศสเป๊ะๆ จะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมวานิลาค่ะขออนุญาตฝากร้าน K-Pastry นะคะ ขนมอบต้นฉบับฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนสามารถกดสั่งได้ใน LINE MAN แล้วก็เมนูมีจำกัดทุกเมนูนะคะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ เราไม่ได้ทำเพิ่มต่อวัน แล้วก็ไม่ได้เอาของเก่ามาขายแน่นอนค่ะ